เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ K2Gamer Channel นะครับ Channel ที่จะเก็บโมเมนต์การเล่นเกมของผมเอาไว้นะครับ และเชิญทุกคนครับ เข้ามาสนุกกับเกมด้วยกันนะครับ วันนี้เรายังมาอยู่กับ board game นะครับ ที่เรียกว่า card game ก็ได้นะครับ เป็นเรียกว่าลักษณะของการ์ดละกัน มันไม่มีบอร์ดไม่มีอะไรเลย เป็นการ์ดเฉยๆนะครับ แต่ว่าก็ประหนึ่งคือตอนนี้มันก็เรียกจัดรวมๆกันว่าเป็นในส่วนของเกมกระดานไปละกันเนาะ คือมันยังไม่สามารถแยกออกมาได้เพราะเนื่องจาก เรียกว่าสาขาย่อยมันเล็กไปหน่อยละกันนะ เอาไปอย่างนั้นไปละกัน เอาละครับ แล้วเกมที่เราจะมาลุยกันวันนี้ก็เรียกว่า mogel motte นะครับ หรือ mogel Motel หรือว่าจะ Mon อะไรสักอย่างนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นเกมลักษณะการ์ดกวนๆนะครับแหมประกอบผมประเภทธีมเกมของคือ ลักษณะเกมแล้วกันนะครับ ลักษณะเกมก็คือทิ้งการ์ดบนหมดก่อน ใครหมดก่อนก็ชนะนะครับ เรียกว่าเป็นการลดการ์ดในมือของเรานั่นเองนะครับวิธีเล่นเลยนะครับ ผมเล่นกันก่อนเอางี้ เล่นกันก็คือตามหน้ากล่องเลยนะครับ จะเล่นได้ตั้งแต่ 3 ถึง 5 คนนะครับผม แล้วก็อายุตั้งแต่ 7 ถึง 99 ขวบเดียวนะ มันจะเขียน 7 ถึง 99 ทำไมเนี่ย มันก็เขียน 7 บวกก็ได้ป่ะ โอ้โห อะไรเนี่ย แล้วก็ใช้เวลาเล่นประมาณ 15 ถึง 25 นาทีนะครับ ซึ่งก็ เกมใช้เวลาไม่นานหรอกครับผม ธีมเกมนี้ก็จะเป็นแนวกวนๆเลยครับแบบแหมเรียกว่าใครการ์ดหมดมือก่อนชนะเนี่ยมันฟังดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ความกวนตีนนี่ <laughs> ระดับ 20 กะโหลกเลยทีเดียวนะครับผม เอาละครับ แล้วครั้งนี้เนี่ยเรามาดูcomponent ของเกมแล้วกันนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเกมเนี่ยมันเป็นการ์ดอย่างเดียวเลยนะครับ ก็คงจะได้เห็นแต่รูปการ์ดนะครับแหมเอาละครับเกมการ์ดใบนี้ตัวใบแรกเลยครับ การ์ดพิเศษเลยนะครับ มันจะเป็นการ์ดบอดี้การ์ดนะครับ เกิดมาเจ็บเพื่อเธอนะครับผมไม่ใช่ครับ เป็นแค่การ์ดบอดี้การ์ดธรรมดาเนี่ยแหละครับผม ซึ่งไอตัวการ์ดบอดี้การ์ดเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยมาดูกันอีกทีนะครับว่ามีอะไร ตัวนี้ผมเรียกมันว่าแมลงสาบแล้วกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะเรียกมันเป็นตัวอะไรดี เรียกมันว่าแมลงสาบแล้วกันง่ายดี ตัวต่อไปนะครับแหมก็ชัดเจนนะครับเป็นยุง ตัวต่อไป เป็นมดนะครับผมอ้าวตัวต่อไป เป็นแมงมุมขยุ้มหัวใจแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วตัวสุดท้ายนะครับ ตัวพระเอกของเราก็คือ ตัวเรียกว่าแมงเม่าแล้วกันเพราะผมเห็น คลิปอันนึงเขาก็บอกว่ามันเป็นแมงเม่านะแต่ผมก็ ตามนั้นเนาะโอเคครับผมต่อไปเนี่ยครับอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นแมงเม่าของแท้แล้วนะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นแค่ตัวเลขธรรมดาครับแหมไม่ได้มีอะไรนะครับ แล้วเสร็จแล้วต่อไปก็คือเป็น โคมไฟนะครับที่มีตัวเลขต่างๆกันนะครับ ผมนี่ผมจะโชว์ให้ดูแล้วกัน ผมหวังว่าทุกคนคงจะเห็นเนาะคือผมก็ไม่ได้มีงบอะไรทำอะไรละครับ ผมทำเองเล่นเองเอาสนุกสนุกนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าเกิดภาพมันอาจจะไม่ชัดโดนใจทุกคนนะครับผมเอาละครับ โดยประมาณคร่าวๆ component ก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับ โดยแบ่งออกไปเป็นนี่นะครับผม จะมีการ์ดบอดี้การ์ดใบเดียวนะครับ แล้วก็มีการ์ดลักษณะแมงเม่านะครับ ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7มี 7 ใบนะครับผม มีประมาณ 7-8 ใบนะครับผม อันนี้อย่างละ 5 5 5 5 ตอนนี้มี 5 5 6 6 เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ ผมว่ามันเยอะกว่านั้นนะ 3 6 7 8อันนี้มี 8 8 9 9 8 8 8 9 9 9 ใบ มันเป็นประมาณนี้นะครับนะcomponent มีแค่นี้เองแล้วเกมมันจะสนุกได้ยังไงอ้าวแล้วครับผมจะมาบอกวิธีเขามาบอกถึงตัว component ก่อนนะครับส่วนตัวกฎหรือวิธีเล่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเทปหน้านะครับเนาะในคลิปหน้ากันอีกทีเนี่ยพูดเป็นเทปเลยแม่ก็ หลักการเล่นหรือ objective เกมก็คือใครหมดมือก่อนชนะนะครับทุกคนจะได้การรับการ์ดเนี่ยคนละ8ใบเท่านั้นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขออธิบายตัว การ์ดตัวเลขก่อนคือไม่มี ability อะไรทั้งสิ้นครับคุณแค่มีหน้าที่ลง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 ไปเท่านั้นเองไม่สามารถทำอะไรได้นะครับแกล้งเพื่อนไม่ได้ครับก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับนอกจากเอาไว้ลงเฉยๆครับ ผ่านเอาไปก่อนนะครับ component ตัวต่อไปก็คือนี่นะครับตอนนี้แมลงสาบใช่ไหมครับดูตัวเราประหนึ่งแมลงสาบนะครับมือมันมีเลขเท่ากับนะครับถ้าเราลงใบนี้ลงไปนะครับคือหมายถึงถ้าลงใบนี้หมายความว่าใครที่มีเลข5เนี่ย ใครที่มีเลข5อยู่บนมือสามารถลงตัดได้เลยนั่นแล้วมันก็หมายความว่าสมมุติเราเล่นกัน4คนใช่ไหมครับคนที่1ลงใบนี้คนที่3ลงใบนี้ต่อเลยลงเลข5ตัดได้คนหมายความว่าคนที่2ก็จะไม่ได้เล่น turn นั้นไปครับโดนโดดข้ามนะครับแหมเอาละครับหนึ่งในใบที่ผมชอบมากๆและหลายคนชอบมากคือยุงครับผมแหมตัวยุงนะครับก็คือถ้าเราเจอยุงเราจะต้องตบมันครับผมนี่แน่ตบมันแป๊บอย่างนี้นะครับเหมือนตบปกติเนี่ยนะครับใครตีมือนะครับผมใครตบช้าสุดเนี่ยก็จะโดนทำโทษนะครับก็จะโดนรับการ์ดจากคนรอบวงอย่างสมมติคนแรกวางไปเสร็จคนที่2 3 4ต้องมีหน้าที่ตีมือกันอย่างนี้ครับตบครับใครอยู่บนสุดใครช้าสุดนะครับก็จะโดน ส่งการ์ดของจากในมือของคนอื่นนะครับให้ครับจากในมือนะไม่ใช่จากในกองจั่วนะไม่เกี่ยวกันเอาละนะต่อไปมดนะครับแหมประหนึ่งว่าตัวเราเป็นมดนะครับเห็นไหมครับเสิร์ฟการ์ดนะครับก็หมายความว่าทุกคนนะครับต้องจั่วการ์ดจากในกองจั่วนะครับคนละ1ใบนะครับเพิ่มขึ้นมือมาแหมทำให้เราจบยากขึ้นนะครับผมแล้วสุดท้ายก็คือการ์ดแมงมุมครับผมแมงมุมขยุ้มหัวใจนะครับผมแหมการ์ดในนี้นะครับประหนึ่งเราเป็นแมงมุมนะครับน่าเห็นนะครับมีของขวัญใช่ไหมครับนั่นแน่ๆเราก็จะเอาการ์ดในมือของเรา1ใบนะครับยื่นเป็นของขวัญให้กับเพื่อนของเราใครก็ได้นะครับแน่โอเคนะ อันนี้ก็เป็นการ action ต่างๆนะครับที่จริงๆมันก็ความหมายมันก็ค่อนข้างตรงตัวกับไอตัวรูปการ์ดอยู่แล้วก็ทุกคนก็เข้าใจได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับแต่สุดท้ายสุดเนี่ยแหละครับการ action สุดท้ายเนี่ยจะค่อนข้างประหลาดนิดนึงนะครับก็คือการ์ดตัว motte นะครับหรือการ์ดตัวแมงเม่าเนี่ยแหละครับผมซึ่งการ์ดตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษนิดนึงตอนนี้ว่าถ้าเราดูจากรูปดีๆแล้วเราก็นะเดี๋ยวผมจะสแกนลงไปให้ดูอีกทีนึงแต่หวังว่าอันนี้คงจะชัดนะ ถ้าดูจากรูปดีๆเนี่ยจะเห็นว่ามันทอยทิ้งการ์ดใช่ไหมครับคือการ์ดเนี่ยเกมนี้นะครับไอ้การ์ดใบนี้เฉพาะการ์ดใบนี้นะครับไม่สามารถลงในกองทิ้งได้นะครับก็หมายความว่าคุณไม่สามารถเอาลงมากองกลางได้จะทิ้งในกองกลางไม่ได้คือมันจะมีกองกลางกองหนึ่งแล้วให้ทุกคนทิ้งเนี่ยใบนี้นะครับไม่สามารถทิ้งลงกองการ์ดได้กองการ์ดกองกลางได้แม่งแบบ นิ้นพันกันนะครับอ้าวแล้วอย่างนี้ผมจะทำไงให้มันหายล่ะครับ ก็ทิ้งสิทิ้งไหนอ่ะเอาละครับเกมนี้แหละครับมีกฎพิเศษว่าโกงไงก็ได้ชนะนะครับผมแม่เป็นอะไรที่หลายๆคนแบบโดนใจมากเลยนะครับว่าแม่โกงชนะได้ด้วยเหรอวะได้ครับเกมนี้คุณโกงคุณก็ชนะได้แต่ต้องโกงอย่างมีกลิ่นนะโกงอย่างมีกลิ่นคืออะไรคุณสามารถทิ้งการ์ดใบนี้ได้ครับคือมันไม่ใช่หมายความว่าการ์ดใบอื่นจะทิ้งไม่ได้ทิ้งได้ทุกใบนะครับแค่ใบนี้เนี่ยห้ามลงกองกลางเท่านั้นเองครับให้ห้ามลงกองทิ้งนะครับคุณต้องทิ้งเองกับมือเลยครับหมายความว่ายังไงครับอาจจะหนึ่งก็คือคุณอาจจะไปแอบซ่อนในกล่อง อะไรอย่างนี้ไปแอบซ่อนไว้หรือว่าอาจจะไปทิ้งใต้โต๊ะหรือว่าอาจจะไปเก็บไว้ตรงปกเสื้อหรือว่าใส่ในแขนอะไรอย่างนี้อะไรก็ได้ครับที่มันไม่ทำให้มันอยู่ในมือคุณนะครับผมแล้วก็สำคัญก็คือต้องไม่ให้ใครต้องไม่ให้บอดี้การ์ดจับได้ครับแม่ไอ้บอดี้การ์ดตัวนี้เนี่ยครับจะถูกส่งให้กับคนแรกลักษณะเกมก็บอกว่าคนที่แก่ที่สุดคนที่ตื่นเช้าที่สุดหรือคนที่ตื่นสายที่สุดหรือจะโอน้อยออกหรือจะเป่ายิงฉุบอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่กฎคุณจะตั้งนะครับผม เท่านั้นเองครับผมสำหรับวิธีการทิ้งเนี่ย มันแล้วแต่เทคนิคจริงๆนะคุณอาจจะแบบแอบทิ้งใต้โต๊ะแอบทิ้งทำนู่นทำนี่หรืออะไรก็ได้นะครับซึ่งตัว gameplay จริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันคราวหน้านะครับสำหรับครั้งนี้เราจะพูดถึงแค่ component ต่างๆก็เหมือนเดิมนะครับซึ่ง component เนี่ยมันมีอยู่แค่นี้จริงๆแต่ผมบอกได้เลยนะครับเกมนี้นี่ <laughs> ความมันนี่ขับแก้วเต็มกล่องความกวนโอ้ยนี่ระดับพการเลยจริง20กะโหลกโดยแท้เอาเป็นว่าเป็นยังไงล่ะครับเกมนี้คนแหมคนไปดู component กันแล้วอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับเราจะมาดูวิธีการเล่นกฎกติกากันด้วยนะครับผมเอาละครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ mogel motte นะครับผมเป็นไงเริ่มน่าเล่นหรือยังนะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ